สาธุเด้อ ผู้ข้าขอวันทาน้อมพระจอมธรรมอันล้ำค่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตทั่วลาให้มากุมเหลี่ยมบังพ่อแม่เอ้ย คุณพระพุทธนออยู่ยัง เหนือเกศเกษา ธรรมาคุณบูชา หมู่มาลาไม้ ขอบคุณแฟนที่ย่อให้ ขอบคุณกำลังใจ ในคืนนี้อย่าวางปล่อย น้ำใจแฟนถึงเพียงน้อย เป็นกระแสซาบซึ้งพระคุณเจ้าได้เล่าหา พวงมาลัยดอกแม่ป่า มันมีค่ามหาศาล พวกลูกหลานยืนอยู่บนเวที บ่เมื่อยแฮงยามลำลอง นับว่าบุญเหลือล้น เห็นฝูงชนมาแน่นอัง ผมกันตะพลขวัญใจแฟนแห่งเฝ้าฟัง ย่านบ่คือเพิ่นยอง สิลำร้องแม่นกล่อมแฟน เอ้ย ศรัทธา จาง พอแต่เพลง พอแต่เสียงเพลงจบสิ้น เอาเสียงพิณแคนขึ้นมาใส่ หมอลำดีเด้อแม่ใหญ่ ขวัญใจแฟนมามื้อนี้สิเห็นหม่องปองนิทาน หมอลำขวัญใจแฟน ขอเสนอนิทานแกมสมัยในท้องเรื่อง ลูกผู้ใหญ่ส่ำบ้า ลูกผู้หล่าส่ำมาร และนามปกรณ์ของตัวผมในคืนนี้ก็คือพ่อใหญ่ทองคำ และภรรยาแนบข้างของผมก็คือแม่ใหญ่บัวศรี